โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมคนเดิมนะฮะ plaza G แปด นะวันนี้นะ ผมจะมา ทำเล่นเกม Identity นะฮะ อ่า ใช่ทำไมวันนี้ผมมาแปลกๆนะ อืม ช่างมันเถอะ อ่ะถามวันนี้ผมจะมาทำอะไรนะ นี่ ดูเอาละกัน ดูเอาละกันนะ วันนี้นะฮะ ฟรีทุกตัว เย่ ไม่รู้ในเซิร์ฟไทยถึงหรือยังนะฮะ ฟรีทุกตัว ผมจะไม่เล่นตัวโจรนะฮะ นี่เป็นตัวนี้เลย เป็นเป็นตัวโจรนะ ใส่เสื้อผ้าลายๆ นักโทษนะฮะ เออ มันคือนักโทษ เอ ไม่รู้นะ ตัวนี้เซิร์ฟไทยเข้าหรือยัง ดู นั่ง อ่า ถามนะฮะ วันนี้ทำไมถึงไม่ มาเล่นแค่ตัวธรรมดาธรรมดา อืม คือวันนี้อยากจะบอกว่าเน็ตกากมากนะฮะ ก็เลยจะมาลองโชว์ศักยภาพของเน็ตดูนะฮะว่ามันจะปิงเท่าไหร่นะ อ่า ถ้าถึงห้าร้อย ผมขอห้าร้อยไลค์ แต่ถ้าเกิดว่า ปิงแค่ร้อยเดียว ผมก็ขอแค่ร้อยไลค์ก็พอ อ่า ปิงแค่ร้อยเดียวนะฮะ แต่ดู นี่ ปิงเริ่มสองร้อยแล้วนะ ศักยภาพของตัวนี้ก็คือนะฮะ การขุดอะไรแปลกๆก็ไม่รู้ โอ้ยเหี้ย อ้าว ไม่ได้ดู แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงผมตัวตีนะครับ ผมไม่ได้ดู พี่แจ็คมาไวเกิน เพื่อน help me help me help me โอ้ย กดผิดอีกแล้ว อ่านภาษานี้ไม่ออก ภาษาอะไรก็ไม่รู้ อ่า ปิงสี่ร้อยนะฮะ เพราะฉะนั้น ปิงเริ่มกลับมาสามร้อยนะฮะ เราจะมาดูนะฮะ ตอนจบเกมจะปิงเท่าไหร่นะ นักโทษมันมีดีอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือมันสามารถขุดดินได้ ไม่แน่นะ ผมจำผิดกับไอตัวนักเฝ้าสุสานหรือเปล่า เป็นสามร้อยนะ อ่าถามว่าทำไมผมจุกไม่ได้ทำไมตอนนี้ผมตายเร็วแปลกๆผมไม่ได้ตายเร็วแปลกๆตั้งใจ เออ คือตั้งใจ ตั้งใจมาตายไงดูว่าตอนสุดท้ายจะเน็ตปิงเท่าไหร่ เราจะขอบอกนะฮะว่ายังไงก็ปิงห้าร้อยแน่นอน ตอนนี้เน็ตปิงสามร้อยนะ ตอนนี้พอสามร้อยแล้วแล้วก็ใส่นะฮะ ตอนตอนนี้นะ แค่ตอนนี้นะ โอ้ยเน็ตเน็ตปิงมากอะตอนเนี้ยเออตอนนี้เน็ตปิงมาก อันนี้คืออะไรอะ ไป โอเคคือ จริงๆผมจะไม่โจกนะผมจะเข้าใส่ครับผมเล่นตัวนี้ไม่เป็นด้วย ผมจะมาตายเฉยๆนะ จะมาให้ดูว่าท้ายท้ายเกมจะ ปิงเยอะสุดเท่าไหร่ ถ้าท้ายเกมปิงเยอะสุดห้าร้อยนะฮะ ผมขอห้าร้อยไลค์ ถ้าท้ายเกมปิงเยอะสุดสองร้อยนะ ผมขอสองร้อยไลค์ถ้าสามร้อยผมก็ขอสามร้อยไลค์ พอนะฮะ แต่ มันเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง ใช่ปะ เสร็จแล้ว คุณมายากุล ด้วย ตอนนี้เน็ตผมปิงอย่างไม่ลดละเลยนะฮะ ตอนนี้กำลังติดอยู่ที่สามร้อย ถ้ามันขึ้นห้าร้อยผมก็ขอห้าร้อยไลค์นะ โอ้เดินตีมากเลยฮะ อ่า ขึ้นสี่ร้อยแล้ว อ้าวเพื่อนตายอีก เวนปันไล งั้นผมจะเข้าหา hunter เลยแล้วกันนะผมจะเข้าโจ๊กเลยนะ เอาเน็ต ping หกร้อยนะฮะโอ้ ตอนนี้ อ๋อเน็ต ping หกร้อยห้าร้อย งั้นผมเข้าช่วยเพื่อนเลยละกันตอนนี้เน็ต ping เยอะสุดละ เห็นไหมฮะเน็ต ping สี่ร้อยนะถ้าเน็ต ping เท่าไหร่ผมก็ เอาลืมไปแป๊กมันตีครับ โอ้ยเหี้ยกูสาจะฝากชีวิต ไม่ใช่มันสิ อ่ามาดูกันนะฮะท้ายเกมสุดมันจะปิงเท่าไหร่ กดกดกดดิ้นไปเงินกันนะฮะ กดดิ้นไปหือหือหือ ตายแล้วนะ เน็ตปิงสามร้อยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ อ่ะก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะฮะให้ถึงสามร้อยไลค์นะฮะ สามร้อยสิบแปดสามร้อยสิบแปด อ่าเน็ต ping เยอะสุดที่สามร้อยสิบแปดนะฮะเพราะฉะนั้นกระทืบไลค์ให้ถึงสามร้อยสิบแปดไลค์นะฮะ กระทืบไลค์เลยกระทืบยัง ผมเชื่อว่าทุกคนต้องกดกระทืบไลค์แล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย